เมื่อวานนี้นะครับผมขายครัวซองช็อกโกแลตไม่หมดนะครับผมเลยนำมาลองชิมดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรครับผลปรากฏว่าข้างนอกนะครับมันนิ่มเกินไปครับและข้างในก็มีความเยิ้มของช็อกโกแลตอยู่พอกินเข้าไปแล้วเหมือนไม่สุกนะครับผมจึงต้องทดลองหาสูตรการ proof และการอบใหม่ๆเพื่อจะให้ข้างนอกกรอบข้างในนุ่มตามคอนเซ็ปต์ของเราครับไปทดลองกันเลยครับขั้นตอนที่หนึ่งวัดอุณหภูมิอากาศสองวัดอุณหภูมิความชื้นเพราะอุณหภูมิร้อนหรือเย็นและก็ความชื้นสัมผัสมีผลต่อ layer และการพองตัวของครัวซองครับซึ่งอุณหภูมิวันนี้คือ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสความชื้นที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับขั้นตอนที่สามนำครัวซองวางเตรียม proof ขั้นตอนที่สี่ใช้เวลา proof สักสามชั่วโมงครับ ขั้นตอนที่ห้านำครัวซองไปใส่ในเตาอบครับขั้นตอนที่หกผมจะทดลองอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเป็นเวลา สิบห้า นาทีลองดูครับว่าจะเป็นอย่างไร นี่แหละครับผลที่ได้ออกมาก็รู้สึกเกรียมเกรียม crispy crispy หน่อยครับขั้นตอนที่เจ็ดเรามาลองผ่าข้างในดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรข้างในก็มีความนุ่มอยู่นะครับช็อกโกแลตก็ยังเยิ้มแต่ผมคิดว่าอยากที่ให้มันสุกมากกว่านี้อีกหน่อยครับเพราะผมกลัวว่าตอนที่นำไปขายพอโดนอากาศชื้นๆมันก็จะกลับมานิ่มอีกครั้งครับขั้นตอนที่แปดนำครัวซองไปอบต่ออีกสามนาทีครับผลออกมาน่าพอใจอยู่เลยนะครับโอเคครับเราจะลองสูตรนี้ไปลองขายให้ลูกค้าดูครับว่าจะเป็นอย่างไรหวังไว้ว่าจะดีกว่าเดิมนะครับอินชาอัลลอฮ์